น้ำแรงมาก ฝนตกหนักมาก น้ำแดงหมดเลยครับ น้ำไหลมาอย่างแรงเลย ถ้าจะให้เล่นน้ำนี่คงไม่ไหวแล้ว ตอนนี้กำลังสั่งอาหารนะครับ ไว้สำหรับตอนเย็นของเรา ฮะ ตอนนี้เราสั่งอาหารไว้สำหรับตอนเย็นครัวปิด ครัวปิดหนึ่งทุ่มนะครับผม เราต้องสั่งอาหารไว้ก่อน ตอนนี้ผมอยู่ที่ปางไฮโซ ที่พักรีสอร์ท ที่สำหรับที่ผมจะมาพักคืนนี้ ตอนแรกตั้งใจว่า เรามาพักเสร็จแล้วเราจะเล่นน้ำด้านหลัง แต่พอดีพายุเข้ามาสองสามวันละ น้ำแดงมากคงหมดสิทธิ์ที่จะเล่น คงได้แต่นั่งกินบรรยากาศชมวิวเฉยๆนะครับผม ผมก็มากัน สี่ครอบครัว เราจองที่พักไว้สองหลัง
เดี๋ยวนะมันมีปลั๊กไฟอยู่นะ เอาวางไว้บนโต๊ะนั้นก็ได้นะคะ
หนูจะหนูจะกินอันนี้หรืออันนู้นอันนู้นมันเป็นปิ้งย่าง
อันนี้จะเป็นหมูกระทะ
ตรงนี้คือที่ทานอาหารมื้อเย็น ของพวกเรานะครับ เราได้สั่งเป็นหมูกระทะชุดใหญ่หนึ่งชุด แล้วก็หมูจุ่มหนึ่งชุด สำหรับสี่ครอบครัวนะครับผม เนื่องจากฝนตกเราก็เลยต้องมาทานกันตรงนี้
หนูทำไม่เป็นนะคะ
<laughs>
มีอะไรเรียกนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สี่ทุ่มครึ่ง ฝนยังไม่หยุดตกนะครับผม ตอนนี้ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้า เดี๋ยวลงมาดูกัน ว่าน้ำที่แรงๆเมื่อวานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเมื่อวานนี้น้ำออกมาเยอะมาก ตอนนี้ดูละ น้ำลดลงมาเยอะเลย ไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อวานละ เมื่อวานนี้ น้ำเป็นสีแดงไหลแรงมาก น่ากลัว
เหยียบเขาเป็นคน พ่อตรงเนี้ยก้อนหินใหญ่
ตอนนี้น้ำลงเรียบร้อยแล้ว มาเมื่อวานนี้ น้ำยังแดงแล้วก็ แรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศอ่า กี่โมงอ่ะ ตอนนี้แปดโมงครึ่ง บรรยากาศดีมากครับผม น้ำเริ่มใสมาแล้ว ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานฝนตกแล้วก็น้ำยังแดงอยู่ แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้วครับผม สายๆมาน่าจะ ใสกว่านี้ บรรยากาศดีมากครับผม ปางไฮโซ